เลือกที่จะเสพสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ ดร.ปุ้ย รณิดามนขลังนะคะ กลับมาพบกับทุกๆท่าน เช่นเคยค่ะ ด้วยเนื้อหาสาระดีๆที่เกี่ยวกับด้านสุขภาพนะคะ ดร.ปุ้ยสายบันเทิงมีเพื่อนหลายๆคนตั้งฉายานี้ให้นะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ข้อมูลที่นำมาเล่ามาแบ่งปันให้ฟังเป็นข้อมูลที่แปลมาจากตำราภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มาแปลเป็นไทย แล้วมาเป็นแปลเป็นภาษาพูด แล้วก็บางทีก็อาจจะต้องแปลเป็นภาษาอีสาน เพราะว่าดร.ปุ้ยเป็นคนอีสานนะคะ ที่จังหวัดนครพนมค่ะ วันนี้นะคะ หลายๆท่านก็คงจะเจออากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะ อุณหภูมิสูงมาก แดดจัดนะคะ แล้วก็จะคงจะมีหลายๆคนที่เคยเห็นว่าบางคนเป็นลมหมดสติกลางแดดเกิดจากอะไรนะคะ น่ากลัวนะคะ บางคนก็ถึงกับเสียชีวิตไปเลยก็มีจากที่อุณหภูมิสูง จากที่แดดร้อนนะคะ ภาวะนี้เขาเรียกว่า ภาวะ ลมแดด หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า heat stroke นะคะ ซึ่งสะกดก็คือ H E A T S T R O K E นะคะอ่านว่า heat stroke นะคะ ภาวะลมแดดหรือภาวะ heat stroke นี้เกิดจากอะไร อันนี้คะ สาเหตุก็เกิดจาก เราไปสัมผัสความร้อนหรืออุณหภูมิที่สูงเกิน 40 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ อันนี้คือสาเหตุแรก สาเหตุที่2 ก็คือ เกิดจากการออกกำลังกายเป็นเวลาติดต่อกันยาวนานและร่างกายไม่สามารถที่จะระบายความร้อนออกจากร่างกายได้นะคะ อันนี้คือสาเหตุหลักที่ทำให้คนเป็นลมแดดณสถานการณ์เช่นนี้ แล้วเราจะมีวิธีการเอาตัวรอดจากภาวะลมแดดนี้อย่างไรนะคะ อย่าลืมนะคะว่าภาวะที่อุณหภูมิสูงและร้อนจัดจะทำลายสมอง หัวใจ กล้ามเนื้อและไตได้ อาจจะทำให้ชักและหมดสติ แล้วก็เสียชีวิตดังที่เกริ่นมาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ อันนี้คือภาวะลมแดดนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ <coughs> อาการ <coughs> จะเกิดขึ้นยังไงนะคะ อาการจะเป็นอย่างไรนะคะ <coughs> อาการจะเกิดขึ้นทันทีทันใด โดยที่ไม่มีทรายหรือว่าไม่แสดงอาการเกิดขึ้นมาบอกก่อนนะคะ คนนั้นก็จะเป็นลมหมดสติลงไปเลย <coughs> พอเราไปจับตัวเขานะคะ จะสังเกตได้ว่า เขาจะมีอุณหภูมิที่ร้อนตัวเขาจะร้อนมากนะคะบางคนที่ยังไม่หมดสติเริ่มมีอาการนะคะก็จะมีวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ตาลายนะคะบางคนก็เป็นตะคริวบางคนก็ชักแล้วถึงขนาดหมดสติไปนะคะอันนี้คืออาการคนที่เป็นลมแดดนะคะคนที่เป็นโรคลมแดดหรือ heat stroke นะคะ แล้วเราจะมีวิธีการช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้นอย่างไรเมื่อเราเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ 1 เราจะต้องนำคนนั้นเข้าที่ร่มออกจากแดดนะคะออกจากแดดเข้าที่ร่ม ถ้ามีอ่างน้ำมีถังน้ำให้จับตัวคนนั้นลงไปแช่ในน้ำเพื่อลดอุณหภูมิอันนี้คือกรณีที่ยังไม่หมดสตินะคะ เพื่อให้อุณหภูมิร่างกายเขาลดลงนะคะหรือถ้าเราไม่สามารถที่จะหาอ่าง หรือถังน้ำได้ณขณะนั้นนะคะให้ใช้น้ำแข็งประคบบริเวณคอ หลังรักแร้แล้วก็บริเวณขาหนีบเพื่อให้อากาศมันระบายออกจากร่างกายและให้อุณหภูมิลดลงนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีช่วยเหลือแล้วก็วิธี ที่จะดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะแล้วคนกลุ่มไหนอยากทราบไหมคะคนกลุ่มไหนบุคคลกลุ่มไหนที่จะต้องระวังที่เสี่ยงต่อการที่จะเป็นลมแดดได้สูงที่สุดนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะกลุ่มที่2ก็คือเด็กเล็กและกลุ่มที่3คือกลุ่มบุคคลที่มีโรคประจำตัวนะคะ3กลุ่มนี้ให้หลีกเลี่ยงนะคะอย่าไปอยู่บริเวณที่มีอากาศร้อนหรืออย่าไปตากแดดเป็นเวลานานหรืออย่าออกกำลังกายติดต่อกันจนกระทั่งร่างกายไม่สามารถที่จะทนไหวร่างกายไม่สามารถที่จะระบายความร้อนออกจากตัวเองได้นะคะ คราวนี้ <coughs> การป้องกันก็ง่ายๆนะคะเราจะหลีกเลี่ยงไม่ให้ เป็นลมแดดได้ยังไงป้องกันง่ายๆมากเลยนะคะดร.ปุ้ยสายบันเทิงวันนี้นะคะจะนำมาเล่าให้ฟังนะคะก็เราก็อยากไปอยู่ อย่าไปตากแดดนานนะคะ แก้ที่ไหนแก้ที่สาเหตุนะคะสาเหตุเกิดจากเราไปสัมผัสอากาศร้อนไปอยู่บริเวณที่ร้อนหรือไปตากแดดนานเราก็อย่าไปตากแดดนานอย่าไปสัมผัสอากาศร้อนนะคะ แล้วก็อย่าออกกำลังกายที่ติดต่อกันเป็นเวลานาน จนถึงขนาดที่ร่างกายไม่สามารถที่จะระบายความร้อนออกได้นะคะและอีกอันนึงก็คือเมื่อกระหายน้ำเมื่อมีความร้อนเกิดขึ้นเราหิวกระหายน้ำอย่าปล่อยให้ตัวเองหิวน้ำหรือกระหายน้ำนะคะให้ดื่มน้ำอาจจะชงน้ำแดงนะคะน้ำหวานนิดนึงชงทานได้เพื่อ บรรเทาอาการหิวกระหายอย่าปล่อยให้ตัวเองขาดน้ำถ้าตัวเองขาดน้ำก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งของการเป็นลมแดดได้นะคะแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ดร.ปุ้ยใช้ประจำเวลาร้อนนะคะ นี่เลยค่ะนี่เลยค่ะอันนี้ก็ใช้ได้นะคะ พัดพัดโบกโบกนะคะ อันนี้เขาเรียกพัดนะคะเพื่อระบายความร้อนออกจากร่างกายนะคะตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยได้นะคะ โอเคนะคะวันนี้ก็มาแบ่งปันในเรื่องของภาวะลมแดดคิดว่าหลายๆท่านคงจะนำความรู้นี้ไปแชร์ต่อไปบอกต่อเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะที่อันตรายหมดสติเสียชีวิตจากลมแดดได้นะคะ ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการมีสุขภาพที่ดีนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ